ให้เสียงภาษาไทยโดย Hamanagel TV ครับตอนนี้ก็เป็น vlog ของ Hamanagel Vlog นะครับผมวันนี้เราก็มาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ ก็เป็นเวลา 2 วันกับอีก 1 คืนนะครับผมมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในสไตล์ชาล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 าแบบ hamanagel นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดถูกใจกดไลค์ให้ด้วยนะครับ หลังจากที่ชมนะครับผมหรือมีข้อติติงยังไง หรือมีข้อเสนอแนะ สามารถพิมพ์ ไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะจ๊ะ ต่อไปนี้ก็รับชมรับฟังได้เลยนะครับผม
ผมก็น่าจะไปเที่ยวพวกธรรมชาตินะ อาจจะไหว้พระอะไรนะครับตอนสายๆเช้าๆไปขึ้นไปดงไปดอยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องหาเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ผมชอบมากเลยมี โบสถ์คริสเตียนอยู่ข้างหลังนะครับ คอนโดนะครับแล้วก็โบสถ์คริสเตียนตรงนู้นก็เขานะเดี๋ยวเราไปนู่นกัน <laughs> ก็อย่างแรกมาถึงเชียงใหม่เข้าที่พักแบบเราไม่มีเอารถมานะครับ เราก็ต้องมา เดินหาที่ที่ให้ เช่ารถนะครับ ก็จะมีความเช่ายากพอๆกันกับภูเก็ตนะครับภูเก็ตก็ไม่ให้คนไทยเช่า นะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นร้าน AT Rent Motorbike อยู่ใกล้ที่พักผมนะครับผม นี่เจ้าของร้านนะครับใจดีนะครับ บอกว่าเขาก็บอกหมดนะว่าทำไมถึงไม่ให้คนไทยเช่านะครับ เมื่อกี้เดินไปมา3ร้านนะครับ ไม่ได้เช่านะครับ <laughs> นี่นะครับ
ก็ที่เชียงใหม่นะครับ ก็โดนมิจฉาชีพไปเยอะนะครับเขาเลยระวังไม่อยากให้คนไทยเช่านะครับ ก็เป็นข้อเสียนะครับ จากพวกมิจฉาชีพพวกนั้นนะทำให้คนดีๆอย่างเราลำบากนะ
ที่เห็นนี้ก็จะเป็น ประตูท่าแพครับ คูเมืองเชียงใหม่ ตรงนั้นเนี่ยประตูท่าแพ อันนี้ก็เป็น กำแพงอะนะครับผมมานั่งกินข้าวที่ร้านนี้นะครับ ไม่ใช่ข้าวเดี๋ยวผมมากินของหวานกับกาแฟนะครับ นะอยู่ข้างพิซซ่าเลยนะ อันนี้อยู่ตรง ท็อปนอต คือร้านนี้สไตล์แบบ เป็นแบบ ติกิติกิบาร์นะ เป็นแบบทะเลทะเลนะครับ แต่ก็มันก็กลมกล่อมนะ ก็คือ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่ทะเล บวกกับอะไรที่เหมือนทะเลนะครับ นะครับ รอบๆนะครับ ลืมถ่ายนะครับมาแบบสวยเลยนะแล้วก็ ผม กินไปสยับแล้วนะครับ
บอกเลยครับว่าโคตรเด็ดนะครับผม
นะ ก็มันร้อนนะแล้วก็ กินแล้วก็วิวแบบนี้ เอาละครับเราจะทำแบบที่หลายๆช่องเขาไปทำกันนะครับก็คือ ขี่ผ่านประตูหลังท่าแพนะครับ เก็บ ประตูท่าแพ
ครับต่อไปผมก็จะขับรถไปที่พระธาตุดอยสุเทพต่อเลยนะครับหลังจากที่ผ่านหลังประตูท่าแพมานะครับแค่ผ่านนะ <laughs> ไปต่อครับพระธาตุดอยสุเทพครับ
อันนี้ก็ ผ่านมเชียงใหม่มานะครับผมก็ มาเส้นนี้ ไม่รู้อะไร มันไปสวนสัตว์เชียงใหม่มั้ง ก็น่าจะไปที่ ไอ้นี่ได้นะน่าจะ มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหม
ครับนี่ก็คือความดื้อรั้นของตัวผมนะฮะเริ่มรู้แล้วว่าหลงทางนะแต่ก็ยังไปนะ
ผมคิดว่าน่าจะใช่แล้วแหละนะแต่ก็ ไม่รู้ดิ
เนี่ยยังจะมาพูดว่าไม่รู้ดีอีกเอาดิเอาดิ
โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถูกทางแล้วนะครับผมจำได้ ครับจำได้นะ ทางขึ้นดอยสุเทพนะครับจำได้แล้วนะครับทางนี้แหละทางนี้แหละ นะเดี๋ยวไปดูกันข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็อยู่ วังบัวบานผาเงิบนะครับผม ก่อนจะขึ้นไป พระธาตุดอยสุเทพนะ แวะมากินนี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ทอดน้ำนะครับผม เนี่ยเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ
ครับแล้วตรงนี้เราจะเริ่มได้ยินเสียงของน้ำตกนะครับผม ฟังดิ
เดี๋ยวดูสักหน่อยนะครับเป็นน้ำตกนะครับ มันเป็นน้ำตกลงไปข้างล่าง โอ้โหวิว เนี่ยเป็นน้ำตก
เนี่ยศาลาข้างหน้านี้นะครับถ้าเกิดมานั่งห่อข้าวมากินนะน่าจะแบบวิวดีมากเลยนะ แหมเสียดายนะน่าจะห่อข้าวมากินนะครับผมไม่รู้นะก็มาครั้งแรกอะเนาะ
เนี่ยน้ำตกนะครับ โอ้เล่นเพียบเลย นะครับมีฝรั่งด้วยนะข้างล่าง น่าจะอยู่เมืองเชียงใหม่นะครับ เนนนะข้างล่างอ่ะ เก่งเนนนะครับ โอ้โหสวยจริงๆ สวยมากครับ ตัวลงจากด้านนู้นก็ได้นะ คนวัดป่า โอเค ครับในที่สุดก็ถึง วัดพระธาตุดอยสุเทพเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ไม่ได้มานานแล้วนะครับผม พระธาตุดอยสุเทพ เสียงเป็นแบบนี้เพราะมันเหนื่อย
ครับไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นบันไดนะครับเพราะเสียงเมื่อกี้คือของจริงนะครับเหนื่อยมาก เหนื่อย
ความงามนะครับ
อย่างน้อยๆนะครับมาถึงเชียงใหม่ก็ได้สักการะพระธาตุดอยสุเทพนะครับผมซึ่งก็เป็นสิริมงคลกับตัวผมมากนะครับผม
ครับสำหรับ ดอยสุเทพขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตำหนักภูพิงแต่ผมมาก็คือ เย็นเกินไปนะครับก็เนี่ยนะครับก็ปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ ต้องกลับนะครับบ๊ายบายนะครับก็ไว้คราวหน้าแล้วกันเพราะว่า มาก็เย็นแล้วนะ เสียดายนะว่าจะมีกินกาแฟที่นี่นะครับ เดี๋ยว นี่ทางกลับนะครับกลับกันดีกว่า บ๊ายบาย จบทริปเชียงใหม่ ยังนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปจบ <laughs> นี่ครับภูพิงราชนิเวศนะครับพระตำหนักของสมเด็จย่านั่นเองนะครับ นี่โอ้ทางสวยมาก อันนี้คือคลองแม่ขานะครับผม มีร้านรวงต่างๆครับก็เดินนะครับ ดอกไม้ คลองแม่ขา ร้านน่านั่งมาก นะครับ นี่เลย คอนโดสตูครับ ตัวยาวๆไปแล้วครับ ก็ดีเชียงใหม่ อันนี้ก็ถือว่า โอเคสำหรับผมนะ ก็มาได้วัฒนธรรม ได้เที่ยวกลางคืน ได้เที่ยวกลางวัน ได้หมดเลยนะ โอเค เชียงใหม่ชอบแต่รถติด <laughs> ดูเผินๆเหมือนญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห มีสะพานเหลืองข้างหน้านะครับ ไอติม ไอติมไอติมไอติมของชอบ โหยังกับญี่ปุ่นเลย
ครับคลองแม่ข่านี้ก็จะอารมณ์เดียวกันเหมือนแบบเราเดินที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะมีเป็นเนี่ย ระดับของคลองของอะไรนะครับเหมือนกับญี่ปุ่นได้เลย เหมือนไม่ได้เดินในประเทศไทยนะครับผมสวยงามมากเลยครับทริปนี้นะฮะแนะนำแล้วก็จะมีความแบบ slow life มากนะก็แบบตามสไตล์นะครับผม slow slow เดินเดินชมชมแล้วก็กินนู่นกินนี่นะครับเยอะแยะเลยครับผมบรรยากาศดีมากๆ
คือก็จะยาวไปอีกนะ แล้วก็เราจุดกลับตัวเราก็น่าจะ สะพานสีเหลืองๆนี่แหละ นะครับ จุดกลับตัว ไปนั่งหากาแฟกินนะ โอ้โห ยาวไปนู่นเลยครับ ยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่น นะแต่จุดกลับตัวตรงนี้นะครับ ผมมา
有，我有看到，我有看到，谢谢谢谢。
ก็ ของฝาก แบบเหนือๆนะครับ โอเคนะครับ
หลังจากเดินเที่ยวคลองแม่ข่านะครับผมก็ขี่รถเล่นในเมืองนะครับผมจะไปประตูท่าแพอีกรอบนะครับ
นี่เป็นในเมืองตอนกลางคืนนะครับผม เส้นหลักเลย บรรยากาศ เดี๋ยวเรากำลังไปประตูท่าแพนะครับ ก็ที่นี่เขาจะมี ไนท์รันนะครับ ในวันน่าจะพรุ่งนี้ผมว่าไม่ได้วันนี้ ครับ ที่ประตูท่าแพ ครับ ผมเขาก็บอกว่า for wellness นะครับ for wellness and อะไร tourism นะครับ ก็คือเพื่อการท่องเที่ยวแล้วเพื่อสุขภาพ ประตูท่าแพ มาคราวก่อนไม่ได้มาที่นี่นะครับ นะครับ ก็จะมีไนท์รัน สุดๆ โอเคนะครับ ประตูท่าแพประตูเมืองเชียงใหม่ สมัยก่อนรบกันก็ต้องมาตีตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ นี่ไปข้างในนะครับ
ครับต่อมาผมก็ได้มา hang out ที่ร้านคอแข็งนะครับ ซึ่งจะมีน้องๆ PR เขาคอยนั่งเป็นเพื่อนนะครับ โดยที่ drink ละ 400 400 ก็คือ 1 ชั่วโมงนะ น้องเขามานั่งเป็นเพื่อนมันดื่มเป็นเพื่อนกินข้าวเพื่อนแล้วคุยเป็นเพื่อนนะครับ งานโคตรดีนะ
เมียวเมียวเมียว อะไรนะครับ
พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
บอกว่าพรุ่งนี้ไหมครับ
พรุ่งนี้มาอีกไหม
บอก ไม่ใช่ พรุ่งนี้ก็คือต้องเตรียมตัวที่จะกลับนะครับ
อ๋องั้นก็พักผ่อน
ใช่ครับผมอันนี้
กลับไปนอนนะคะอย่ากลับไปกินเหล้าต่อนะคะ
ครับอันนี้คือ พี่ขอดูรอยสักหน่อย อันนี้นะฮะ รอยสักครับรอยสักรูปเหมียว ครับ เคยมาเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับผม หน้าบัตรนี้ อุโบสถนะครับ
ครับนี่ก็เป็นวัดลูกโมลีนะครับในที่เชียงใหม่ก็คืออยู่ข้างคูเมืองเลยนะครับเป็นวัดที่สวยมากนะครับมีสถาปัตยกรรมแบบล้านนานะครับผม ล้านนาสไตล์ เงียบสงบมากนะครับในนี้จะสังเกตว่าผมเดินไปเงียบๆว่าจะมีคนนั่งสมาธิไหว้พระอยู่นะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะ วัดที่เชียงใหม่นะครับยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะไหว้ด้วยนะครับผมสวยงามครับสวยงามมากนี่ผมเข้าทางข้างหลังนะผมไม่ได้เข้าทางข้างหน้า และทริปนี้เองนะครับก็เหมือนให้อะไรบางอย่างในใจผมนะครับ ที่แบบเป็นคำถามในใจ กับตัวเองนะครับ ผมก็ต้องค้นหาคำตอบต่อไปครับ
ครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับนะครับ กลับอุบลนะครับ เราได้รถที่เชียงใหม่แล้วแล้วก็เที่ยวเชียงใหม่อะไรต่างๆนะ เขาเนี่ยเป็นคันนี้นะครับ Mazda นะครับผม โอเค ปิดคลิปเลยแล้วกัน แล้ว EP ต่อไปที่ไหนว่าอีกทีนึงครับ